เฮ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ ดีใจมากนะหน่อไม้เริ่มออกกลัวจะเหยียบเนี่ยปีที่แล้วที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเหยียบเหยียบหักไปโอ้โหเยอะเลย <laughs> ดีใจ แม้กอไผ่อยู่ตรงนี้หน่อเขาจะไม่ใหญ่แต่ว่า อร่อยค่ะเนี่ยตรงอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหหนึ่งสองสามเป็นสิบเลยค่ะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพูดเอาเองนะเป็นสิบจริงๆ โอ้ยดีใจ อยู่ข้างกล้องนั้นก็โอ้โหอยู่ข้างหลังนั้น เป็นสิบแต่วันนี้เก็บให้ดูไม่ได้เขาเล็กอยู่เล็กหน่อเล็กค่ะ ก็ดูดูลำไผ่ค่ะเนี่ยขนาดลำนี้เนี่ยพอเขาโตหน่อไม้จะจะโตกว่าลำไผ่ จะโตกว่าลำไผ่นี่นะคะ โอ้ย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่สละเวลาเข้ามาชมขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในในวิดีโอต่อไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังหักให้ดูไม่ได้ยังเล็กอยู่ คงอีกสองวันค่ะเนี่ยค่ะหน่อนี้ก็ยังเล็กอยู่ ไหนลองไปดู อีกข้างๆกันสิ ว่า ยังเล็กอยู่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ตรงนั้นอีกหนึ่งหน่อ ตรงนี้อีกสองสาม เดินดูต่อดูตรงนี้อีก นี่ค่ะ นี่ โอ้ยซูมแล้วมองไม่เห็นนี่ค่ะหนึ่งหน่อตรงนี้แล้วก็ อีกหนึ่งหน่อตรงนี้เขาเล็ก โอ้ย โอ้โห ซูมแล้วมองไม่เห็นนี่ค่ะนี่นี่ หน่อนี้เมื่อกี้ คือหน่อเขาเล็ก เนี่ยค่ะสะดุดเลยเมื่อกี้ อุ้ยตรงนี้อีกเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ นี่ ให้ดูตรงนี้นะ นี่ เห็นหน่อไม้ไหมคะ โอ้ย โอ้ย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าหน่อไม้นะคะ นี่ แล้วก็ ดูตรงนี้สิ เนี่ยค่ะเนี่ยหน่อไม้น่ะ เนี่ย หนึ่งหน่อ แล้วก็อีกหน่อหนึ่งตรงนั้น โอ้ยแล้วอีกหน่อหนึ่งตรงนี้ นี่ นี่ค่ะใกล้ๆใบเขียวๆเนี่ย นี่ เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูตรงนี้สิ มันนั่งลำบากไหนลองตรงนี้สิ เดี๋ยวไปดูที่อื่นมันจะออกมาเยอะมากค่ะ นี่ ดูตรงนี้สิ <coughs> หน่อยังเล็กอยู่ ยังหักให้ดูไม่ได้ วันนี้ค่ะ ดูในนี้สิ ในนั้นยังไม่เห็น คือ อู้ นั่นไง อยู่ตรงนู้น นู่นค่ะ มันซูมไม่ได้ เดี๋ยวจะพามุดเข้าไปดู จะพามุดเข้าไปดูค่ะ มุดเข้ามาในกอไผ่ นี่ค่ะ นี่หน่อนึง โอ้ หน่อไม้เริ่มแล้ว แต่วันนี้หักไม่ดู หักให้ดูไม่ได้จริงๆ เพราะยังสั้นอยู่ อีกหน่อย โอ้โห นั่นไง นั่นไง นั่นอีกหน่อนึงอ่ะ นี่ค่ะ อีกหน่อยเชื่อไหมคะ เก็บไม่ เก็บไม่ทันเลย ไหนอะ อ้อมมา ข้างหลัง นี่ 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 นี่ดอนึง นี่ค่ะ โอ้โห เฮ้ย ปีที่แล้วนี่เหยียบเขานะเนี่ย ตรงที่นั่งอยู่เนี่ย นี่ไงคะ หน่อนึงเนี่ย นี่ แล้วก็ โอ้ นี่ เนี่ย นี่หน่อนึง นี่หน่อนึง นี่อีกหน่อนึง ตรงนั้นอีกแค่เล็กๆอ่ะ แล้วก็ แล้วตรงนั้นอีก โอ้ดีใจนะเนี่ย ใจ ดีใจ ดีใจ เฮ้ย นั่นน่ะ นั่นหน่อเล็กๆอยู่ตรงนั้นอีก โอ้โห อยู่ตรงนู้นอีก โอ้โห อยู่ตรงนี้อีก นั่นค่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ดีใจ เดี๋ยวไปเดินดูตรงนั้น มันเยอะค่ะ แต่ว่ายังเล็กอยู่ แต่ไม่ต้องกลัวหรอก อีกหน่อยเยอะแน่ อุ้ยนี่ไง นี่ค่ะ หน่อยยังเล็กอยู่ นี่ ตรงนี้ ถ้า ถ้าสาวๆ เด็กๆ สาวๆ ตาดี ก็คงมองเห็นหลายหน่อ แต่นี่ คนเฒ่าคนแก่ตาไม่ดี นี่ตรงนี้อีกหน่อนึงนี่ค่ะ นี่ ยังสั้นอยู่ เดินดูต่อไปสิ นี่ นี่ไงคะ อ๋อไม่ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านี่ โอ้ใช่ เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ อันนั้นใช่ สีคล้ายกับดินเลย ในนั้นนะยิ่งจะเยอะ แต่ตอนนี้มองยังไม่เห็น ค่ะ เดินไป จะพาเดินดู หน่อไม้กับเห็ด บางคนชอบแกงหน่อไม้ใส่กับเห็ดไหนลองดูตรงนี้สิ ยังไม่ออกมาให้เห็นตรงนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้หน่อเล็ก ถ้าตรงข้างด้านขวาค่ะ จะหน่อใหญ่ นี่ไง นี่ นี่ค่ะ นี่ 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 ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นจริงๆ สีเหมือนดินเลย โอ้โห ตรงนั้น โอ้โห โอ้ย ตรงนั้นหลายหน่อเลย โอ้โห ซูมให้ดูไม่ได้ค่ะ เพราะซูมก็ไม่รู้ว่าจะ จะซูมได้หรือเปล่า นะคะ ถ้าซูมก็ซูม ซูมสี่ซูมห้า โอ้โห ตรงนั้นน่ะ มันซูมให้ดูไม่ได้ค่ะ มัน วาย โอ้โห เป็นสิบอีกแล้วตรงนี้ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมองเห็นไหมเนี่ย โอ้ มันซูมให้ดูไม่ถึง พอซูมแล้วมัน มันจับภาพไป นี่ไงตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่นี่นี่ นี่ มันจะเป็นหน่อแบบนี้แหละ แต่พอมองไกลๆ เออ นั่นไง นั่นไงคะ นั่นน่ะ เนี่ย นั่น อ๋อ ดีใจนะเนี่ย ตรงนี้หน่อนึงค่ะ เนี่ย นี่ นี่หน่อนึง ปกติตรงนี้มันน่าจะสลอนเลยนะคะ ตรงที่เขาตัดเนี่ย แต่อาจจะยังไม่ได้เวลาที่ ที่เขาจะโผล่ นี่ มาดูตรงนั้นสิ ตรงจุดเนี้ยหินจะเยอะ เขาจะเกิดออกมา ออก เขาจะออกมาช้าค่ะ ตรงเนี้ย